สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็อากาศร้อนมากๆนะคะ นุ่นก็เลยมีเครื่องดื่มที่แบบเป็นขนมหวานด้วยนะคะ มานำเสนอกันนะคะ นั่นคือเมนู ลอดช่องสิงคโปร์นมสดจ้า นะคะ ก็คือวันนี้สอนทำเส้นเลยนะคะ ดู สอนทั้งเส้นนะคะ สอนทำเส้นเลยนะจ๊ะ ชิมเลยไหมนะคะ คนก่อน คือลอดช่องสิงคโปร์อ่ะมักจะตักตักกินเนาะมากกว่าที่จะแบบ ดูดใช่ไหม เพราะว่ามันมีเส้นๆ ตักชิมเลยนะคะ อื้อหือ อื้อหือ เหนียวนุ่ม แล้วนมคือแบบว่า หอมมันเข้มข้นมาก วันนี้เป็นแบบสูตรนมสดนะ ใครที่แบบว่าชอบนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ อืม หืม สดชื่นมาก ปะ ก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำลอดช่องสิงคโปร์นมสดกันนะคะ เราจะมาทำตัวเส้นลอดช่องสิงคโปร์กันก่อนนะคะ เริ่มจากอันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เราจะใช้น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไป เราจะต้มน้ำใบเตยก่อนนั่นเองนะคะ น้ำใบเตยก็เอาใบเตยนะคะ ไปปั่นกับน้ำแล้วก็บีบออกมานะคะ อ่า ตั้งไฟ ตั้งไฟให้น้ำใบเตยเราเดือดเลยนะคะ ต้องเดือดนะ ถ้าไม่เดือดเส้นของเราจะออกมาไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนในชามนี้นะคะจะมี แป้งมัน แป้งมันนะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า อ่ะ แล้วเราก็ทำการคนค่ะ คนแป้งทั้งสองชนิดให้เข้ากันก่อนนะคะ เตรียมไว้ ใช้ไม้พายทนร้อนนะคะ เตรียมไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ไม้พายเนี่ยคนในส่วนของน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำใบเตยของเราเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วปิดไฟ แล้วเราก็เทใส่แป้งของเราเลยนะคะ นี่ เทแล้วก็คนนะคะ คนให้แป้ง กับน้ำใบเตยเนี่ยเข้ากัน อย่าเพิ่งเอามือลงไปนะคะ มันร้อนนะ ใช้ไม้พายก่อนนะคะ คนไปก่อน ให้พอสักอุ่นๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามือลงไปนวดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ใช้ไม้ก่อน ใช้ไม้พายไปก่อน ควันยังขึ้นอยู่เลยนะคะ ใช้ไม้พายนวดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จนกว่าจะอุ่น จนกว่าที่แบบมือเราทนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามือลงไปนวด น่าจะได้แล้วแหละ โอเค พอได้แล้ว พอรับได้ เราก็นวดไปค่ะ นวดจนเนียนเลยค่ะ จนเราได้ก้อนแป้งเนียนๆนะคะ ถ้าใครแบบยังทนร้อนไม่ไหวอะค่ะ ก็เอาไม้พายนวดไปก่อนนะ โอเค นี่นะคะ เราจะได้ก้อนแป้งเนียนๆแบบนี้นะคะ เป็นก้อนสีเขียวๆแบบนี้นะคะ มันก็จะยังอุ่นๆอยู่แหละ ยังไม่ได้เย็นซะทีเดียวนะคะ โอเคปะ เราไปรีดแล้วก็ตัดเป็นเส้นกันจ้า เรามารีดตัวเส้นกันนะคะ ก็อันเนี้ยจะต้องโรยแป้งนวลด้วย แป้งนวลของเราก็คือแป้งมันของเรานั่นเองนะคะ จะต้องมีแป้งนวลเนี่ยมาคอยนวดคอยรีดตลอดนะคะ ไม่งั้นมันจะติดนะ โอเค รีดค่ะ รีดให้บางประมาณสี่มิล รีดไปเลย รีดยาวๆไปก่อนก็ได้นะคะ รีดแล้วก็กลับด้านด้วย มันจะได้ไม่ติดโต๊ะ ถ้าเรารีดฝั่งเดียวมันก็อาจจะติดโต๊ะ พอติดโต๊ะเราก็เอาแป้งมาโรยนิดนึงค่ะ อ่า แล้วเราก็กลับด้าน ตรงไหนที่ยังหนาๆก็รีดต่อ หรือใครจะตัดแบ่งรีดสองก้อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ โอเค เราประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาความยาวของเส้นเนี่ยประมาณสามนิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร จะยาวกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าตัวลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ เส้นมันจะไม่ยาวมากนะ ถ้างั้นนุ่นจะตัดแบ่งครึ่ง ใครจะเอาสามนิ้วสองนิ้วได้หมดนะคะ อันนี้ความยาวเนี่ยแล้วแต่ชอบ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ นุ่นก็จะแบ่งให้มันเล็กหน่อย เวลาเราหั่นมันจะได้ง่าย อืม แบบนี้ เวลาเราแบบว่าหั่น หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ มันจะได้ง่าย โอเค มา เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นเส้นกันนะคะ เราจะใช้ชามใบเดิมนะคะ มาใส่เส้นไว้ ซึ่งจะบอกว่าเวลาเราหั่นเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีแบบว่าติดบ้าง เราก็ใช้แป้งมันของเราเนี่ยแหละค่ะ โรยโรยไปนะคะ อ่ะ ความหนาสักครึ่งเซนนะคะ หรือใครอยากได้หนาๆก็ตามชอบได้เลย อันนี้แล้วแต่ คือเอาตามความชอบค่ะ ใครอยากได้เส้นยาวเส้นสั้นอะไรได้หมด โอเค นี่นะคะ เราก็จะได้เส้นแบบนี้ ซึ่งมันจะติดกันนิดหน่อย เราต้องโรยแป้งลงไปค่ะ แล้วก็คลุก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 หน่อยนะคะ อย่างนี้ เห็นไหม คลุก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 นะคะ อ่ะ ที่เหลือมาจ้ะ เราก็จะตัดที่เหลือ โอเค เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ อ่า เอาแป้งโรยก่อนนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ในชาม เห็นไหมมันจะติดกันเป็นแพนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคลุกแป้ง คอยคลุกแป้ง เห็นไหมมันจะติด โอเค ไป เราเอาไปลวกกันค่ะ เรามาลวกเส้นกันนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นใส่ลงไป แต่ว่าก่อนใส่เนี่ย เราจะเขย่าเอาแป้งนวลเนี่ยที่เราคลุกไว้นะคะ ออกก่อน อ่า เราก็ใส่ลงไปจ้า หย่อนลงไปเลย เขย่าเขย่าออกก่อนนะคะ เราต้มจนเส้นนะคะลอยขึ้นมา เขย่าเขย่าเราก็ใส่ลงไปเลย ระหว่างที่เราต้มนะคะ เราไปเตรียมน้ำไว้เลยนะคะ เป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัด ใส่อ่างไว้อีกใบแบบนี้นะคะ เตรียมไว้สำหรับอันเนี้ยเดือด เอ่อ สุกปุ๊บ เราก็ตักมาใส่น้ำเย็นเลยนะคะ ลองคนสักนิดนึงนะ อย่าให้เขามันเกาะกันนะคะ อ่ะ เราก็รอให้เขานะคะ ลอยขึ้นมา เดือดแล้วก็ลอยขึ้นมาอีกที อ่ะ ตอนนี้เดือดนะคะ เราก็ลอยขึ้นมาแล้ว พอลอยขึ้นมาเราก็ต้มไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้สีเขาซีดลงนิดนึงนะคะ ก็คือให้แป้งมันสุก นั่นเอง สุกอีกนิดนึง คือไม่ใช่ลอยปุ๊บตักเลยอะค่ะ ลอยปุ๊บเราก็แบบปล่อยให้เขาเดือดอีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค สีเขาจะอ่อนลงนิดนึงนะคะ พอเขาสุกแล้วเนี่ย โอเค พอสุกแล้วนะคะ เราก็ตักจ้ะ ตักขึ้นมานะคะ ใส่น้ำเย็น ที่เราเตรียมไว้ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำเย็นไว้นะคะ ให้เส้นเขาเนี่ยเย็นแล้วก็หยุดการสุกก่อนเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่แก้วกันค่ะ มาประกอบร่างกันนะคะ มาเส้นก็พร้อมแล้วนะคะ ตักเส้นใส่ไปเลยจ้ะ ก้นแก้วนะคะ เอาปริมาณตามชอบนะคะ อยากได้มากได้น้อย ใส่ไปสักประมาณเกือบเกือบครึ่งแก้วนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่ขนุนค่ะ ขนุนหั่นชิ้นนะคะ เป็นของคู่กับลอดช่องสิงคโปร์นะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลย อืม ใส่แล้วก็คนๆนิดนึงค่ะ เราจะได้มีเห็นความสวยงามข้างๆ อืม โอเค ทีนี้วันนี้นะคะที่ทำเนี่ยจะเป็นสูตรนมสดนะคะ เพราะฉะนั้นนุ่นจะปรุงรสด้วยครีมเทียมข้นหวานนะคะ นี่ แล้ววันนี้ขาดไม่ได้จ้ะนะคะ จะต้องเป็นของ Falcon แน่นอนนะคะ เราก็ใส่ไปเลย ปรุงไปเลยจ้ะนี่ อยากได้หวานมากหวานน้อยนะคะ ก็ใส่ไปเลย โอเค พอเราได้ความหวานที่พึงพอใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ นุ่นจะราดด้วย นมข้นจืด Falcon จ้า แทนกะทินะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าหอมหวานมันนมนะคะ เพราะว่าทำจากนมแท้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้สลากใหม่จ้า นะคะ ฉลากใหม่นะ ไม่ต้องสงสัย ราดไปเลยจ้ะ หอมหวานมันแน่นอน แล้วก็ตกแต่งข้างบนด้วยขนุนอีกนิดหน่อย โอเค เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ลอดช่องสิงคโปร์นมสดเสร็จแล้วนะคะ หอมหวานมันนะคะ แล้วก็เคี้ยวมันมากๆเลยจ้ะ ใครที่ชอบลอดช่องสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ ก็ลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย